โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้นะ เรากำลังเดินทางไปยัง นราธิวาสนะครับ สู่ฟาร์มไก่ที่เราจะไปสัมภาษณ์และก็หาข้อมูลนะครับ ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจอิสลามนะครับ และทีนี้เรามาดูกันว่าในฟาร์มไก่ของเขาเนี่ยเขาดำเนินธุรกิจอย่างไรให้ถูกต้องตาม รูปแบบของอิสลาม แล้วก็เราจะไปช่วย ธุรกิจของเขาได้อย่างไรบ้างนะครับ เราไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ DN-Farm นะฮะเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมของฟาร์มไก่นะครับ ตรงนี้ แล้วเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ รายละเอียดของ DN-Farm ว่าเป็นมายังไง แล้วก็การทำธุรกิจของเขามีอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยครับ
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่ออัฟฟันดีเจมะเป็นเจ้าของฟาร์ม DN-Farm ฟาร์มไก่เนื้อ ก็ ฟาร์มแห่งนี้เปิดมาเพิ่งเปิดมารุ่นนี้เป็นรุ่นที่2ระยะเวลาการเลี้ยงโดยเฉลี่ยประมาณ 35 วัน ก็อาจจะ 36 37 แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกิน 38 วัน อยู่ที่กำหนดการของบริษัทที่เขาจะ ลงมารับไก่ ฟาร์มแห่งนี้จะอยู่ภายใต้บริษัท ยีแอร์ฟาร์มซึ่งบริษัทหลักจะอยู่ที่ ตัวเมืองยะลาคือ ในการเลี้ยงคือพอถึงเวลาเลี้ยงทางบริษัทจะส่งลูกไก่มา จะส่งอาหารมาส่งวิตามินส่ง พวกอาหารเสริมต่างๆมาให้ พวกวัคซีนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พอถึงเวลากำหนดประมาณ 35-36 วัน ทางบริษัทก็ จะส่งรถ มารับไก่ที่ฟาร์มบริษัทจะดูแลทุกอย่างเรา หน้าที่เลี้ยงอย่างเดียวจุดเริ่มต้นที่มาทำฟาร์มแห่งนี้ก็ หลักๆด้วยสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันงานของเรา รายได้ทางเดียวมันไม่พอมาก ก็เลยต้องหารายได้เสริมแต่รายได้เสริมที่จะ นำมาใช้ในครอบครัวเนี่ยก็พยายามหากิจการที่แบบ สร้างแล้วแล้วก็สามารถที่จะ ยั่งยืนอยู่ได้ในระยะยาว ซึ่ง จากที่ศึกษาหลายๆอย่างก็ มีพรรคพวกหลายๆคนที่เลี้ยงไก่อยู่ก็ได้ศึกษาหาข้อมูลต่างๆก็คิดว่า เป็น น่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจการที่จะ ช่วยพยุงครอบครัวได้ในระยะยาว นอกจากไก่ที่เลี้ยงแล้ว รายได้ที่นอกเหนือจาก ตัวไก่ ก็มีตั้งแต่ตัวแกลบที่ใช้อยู่ในเล้าเนี่ยก็จะมีทีมงาน ที่เลี้ยงไก่ด้วยกันบางทีเขาไม่พอเขาของเขาหาไม่ได้มันจะมีบางช่วงที่แบบแกลบขาดตลาดนั้น ถ้าเกิดว่าของเรายังพอมีอยู่ก็ กระจายให้ทีมงานได้ทีมงานเลี้ยงไก่ ก็อาจจะขายในราคาส่ง แล้วก็พอหลังจากไก่ออกไปหมดแล้ว ก็ส่วนหนึ่งที่เรา หารายได้เพิ่มเติมก็คือในส่วนของมูลไก่เป็นปุ๋ยมูลไก่ แต่ปุ๋ยมูลไก่นี้ถ้าตามหลักศาสนาอิสลามแล้วมันจะซื้อขายไม่ได้เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ซุบฮัต แต่ในการซื้อขายตรงเนี้ยเราจะไม่ใช่ว่าเป็นการซื้อขายแต่เป็น ในลักษณะ ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยง แล้วก็ คนที่รับไปก็เขาให้มาในฐานะช่วยในการเลี้ยงประมาณนั้น ปุ๋ยมูลไก่ถ้าราคาหน้าฟาร์ม เราจะขายในราคา35 บาทเพื่อที่จะ คือตั้งราคาเนี่ยให้หลักๆคือเป็นการช่วยชาวบ้านรอบๆข้างเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาปลูกปาล์มแล้วก็ทำการเกษตรซึ่ง จะใช้ปุ๋ยถ้าเกิดว่าเขาไปซื้อจากพ่อค้าคนกลางก็อาจจะได้ราคาที่สูงกว่านี้ ก็เลยความตั้งใจแรกก่อนที่จะระบายให้กับพ่อค้าคนกลางก็อาจจะเน้นกับชาวบ้านแถวๆบ้านก่อน คือให้เขาได้ในราคาที่ถูก นอกจากว่าชาวบ้านหมดสต็อกแล้ว สมมติว่าในแต่ละรอบได้ประมาณ800ถุง ชาวบ้านเอาแค่400ถุงส่วนอีก400ถุงเราก็จะโทรเรียกพ่อค้าคนกลางให้มารับที่ฟาร์ม คือรายได้จากการเลี้ยงไก่ในแต่ละรอบมันไม่แน่ไม่นอน อยู่ที่สภาพอากาศและก็สภาพของอาหาร สภาพของตัวลูกไก่ที่เราได้มา เหมือนว่ารอบ ล่าสุด มันจะค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรแต่ไม่ใช่เฉพาะฟาร์มนี้เป็นเกือบทุกฟาร์ม ทุกเล้า คือน้ำหนักไม่ได้ อันนี้คือปัญหา ก็ ส่วนใหญ่น่าจะมาหนึ่งคุณภาพลูกไก่ที่เราได้มาแล้วก็คุณภาพของอาหารที่ได้มาในรอบที่ผ่านมาซึ่ง คือ อาหารที่ได้มาไก่กินแล้วแต่น้ำหนักมันไม่ได้ไก่กินเยอะน้ำหนักไม่ได้ ก็เลยรายได้อาจจะไม่ได้มาก ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่ง ด้วยความที่ว่า ทางบริษัทเขาจะประกันราคา อย่างของ GL Farm เนี่ย ตอนนี้เขาประกันราคาอยู่ที่กิโลละ38บาท กิโลละ38บาทหลังจากจับแล้วคือพอจับก็ชั่งกิโลชั่งกิโลชั่งกิโลปุ๊บก็เฉลี่ยออกมา38บาทนั้นจะไปหักค่าลูกไก่ไปหักค่า อาหารค่าวัคซีนค่าวิตามินอะไรพวกนี้ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือส่วนของเรา ก็อาจจะแล้วแต่อันนี้แต่ละรุ่นแต่ละเล้ามันรายได้ไม่แน่นอนรอบล่าสุด หนักมากคือตกอยู่ที่ตัวละประมาณ4บาทคือตัวส่วนกำไรที่เจ้าของเล้าได้ ตัวละ4บาทเฉลี่ยแล้วตกนี่อยู่ที่ตัวละประมาณ4บาท ก่อนหน้านี้ ได้ตัวละ เฉลี่ยประมาณ15บาทแต่รอบที่ผ่านมา ได้4บาทก็ส่วนต่าง มันเยอะมากขาดไป เกือบแสน <laughs> ก็ถือว่าหนักพอสมควร ซึ่งตรงนี้เราต้องเอาไปจ่าย คนเลี้ยงไก่อีกไหนค่าไฟอีกไหนต้องไปซื้อแกลบอีก คืออันนี้คือรายจ่ายที่เราต้องเอาไปใช้จ่ายต่อ มันต้องสัมพันธ์กันอ่ะมันจะได้มากได้น้อย มันสามปัจจัยหลักคือ 1ไก่ ตายน้อย 2ไก่กินอาหารน้อย 3ไก่ได้น้ำหนัก ถ้ามันสัมพันธ์กันทั้ง3อย่างเนี่ย มันก็จะได้รายผลตอบแทนที่สูง จากที่เปิดฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ทำให้เห็นว่ามีสิ่งที่สามารถต่อยอดได้ก็คือการขายมูลไก่ ซึ่งฟาร์มของเราณตอนนี้ทั้งสองฟาร์ม อีกข้างๆนี้เป็นอาดินฟาร์มอันนี้เป็น DN ฟาร์มซึ่งเบ็ดเสร็จในแต่ละรอบของการเลี้ยงไก่ปุ๋ยมูลไก่อยู่ประมาณ 1,500 กระสอบถึง 1,800 กระสอบต่อรุ่นซึ่งจะออกในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันถ้าเรามองฐานลูกค้าจากชาวบ้านรอบๆข้างก็อยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 500 กระสอบ แต่ยังมีส่วนที่เหลืออีก ทาง ฟาร์มเนี่ยก็เลยอยากจะเสนอแนะให้ทางคณะที่มาสำรวจข้อมูลวันนี้ อยากจะช่วยเผยแพร่อาจจะเป็นทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง LINE ทาง IG ก็แล้วแต่สะดวก ช่วยประชาสัมพันธ์ว่ามีปุ๋ยมูลไก่ขายอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้จำนวนมาก ซึ่งถ้ามาซื้อหน้าฟาร์มจะได้ราคาหน้าฟาร์มถ้าเราอยู่ในละแวกไม่ไกลมากก็ น่าจะคุ้มกับราคาน้ำมันถึงแม้ราคาน้ำมันณปัจจุบันนี้จะค่อนข้างที่จะดีดตัวสูงกันพอสมควรแต่กับราคาที่ได้หน้าฟาร์มมัน ค่อนข้างที่จะ ถูกมากๆแล้วถ้าหากว่า ฟาร์มของเราหมดแล้วเราสามารถที่จะ หาจากฟาร์มอื่นๆฟาร์มของทีมงานที่เลี้ยงไก่ด้วยกัน ก็ยังมีอยู่อีกกันพอสมควรในละแวกเดียวกันนี้